Hello สวัสดีทุกคนกลับมาอีกแล้ว
คลิปใหม่แล้ว
<laughs> เรามาพัทยากันอีกแล้วทุกคน
เย้ แต่ครั้งนี้เราจะไปเกาะล้านกันนะคะ
<laughs> ใช่ แต่อันนี้เรายังอยู่ฝั่งพัทยาอยู่เลย อันนี้เราขับมาถึงแล้ว เรามาถึงที่แรก ชื่อว่า Flower Land พัทยา
นี่มาแนะนำ
นี่
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยเด็กห้าสิบบาท
นี่ เราเข้าไปข้างในกัน แดดประเทศไทย สุดร้อนระอุ ไปเที่ยวกัน เราเข้ามาด้านในแล้ว
คือเขายังซ่อมแซมอยู่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือนมันยัง เหมือนมันยังไม่เสร็จดี ยังไงไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มาแบบงงๆแบบ private อะ
<laughs> ตอนนี้คือข้างในคือไม่มีใครแล้วนะ คือมีแต่เราแล้ว
อืม
เนี่ยเข้ามาในร่มหน่อยละกัน อาจจะมืดนิดนึง เดี๋ยวรอสักครู่
ระวังสะดุด
นี่เราเข้ามาข้างในแล้ว มีตู้ปลา
private ทัวร์
ตู้ปลาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไป เดินดูเผื่อมีอะไรน่าสนใจ ซึ่งไม่รู้จะมีไหม
ไปดูกันนะ ดูปลาก็ได้เนี่ย มีปลาด้วย
นี่ไง
ฉลามเหรอ
ตู้ใหญ่
มี มีปลาฉลามด้วย
มีปลาฉลามหนึ่งตัว นี่มีปลาไหลด้วยนะ นี่ปลาฉลาม
น้อง
ปลาไหลบอกโอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย
ขดตัวกับท่อ
น้องหลับอยู่นะคะ เห็นไหม เห็นปะ เห็นอยู่ชัดอยู่
เห็นอยู่ ไป <laughs> นี่ เราให้ดูบรรยากาศด้านนอก หน้าลอกแล้ว คน คนนี้หน้าลอกแล้ว อากาศร้อนเกินไป <laughs> เหมือนเราหลงเข้ามาจริงๆนะ คือมันไม่มีอะไรแบบ ไม่มีอะไรเลย <laughs> มันเหมือนที่ที่กำลังจะเจ๊งยังไงไม่รู้ <laughs> นี่คือมีค่าเข้านะทุกคน หนึ่งร้อยบาทถ้วน เข้ามาแบบอีหยังวะมาก งงสุดๆ <laughs> Flower Land ดอกไม้คือแบบแทบขิดหมดแล้ว อากาศก็คือร้อนฉ่ำ ฉ่ำจิตฉ่ำใจมาก <laughs> เหมือนหลงเข้ามา คิดซะว่าเป็น private tour ละกันทุกคน เป็นยังไงบ้าง
ไม่มีคนเลย มีแต่พวกเรา เงียบๆ ลองดู หมุนไปดูได้
นี่ นี่ เดินเข้ามาด้านใน เขาบอกว่ามันมีต้นไม้บางส่วนอะเพิ่งลงด้วยนะ เนี่ย อย่างพวกเนี้ย มันก็เลยไม่มีดอก ไม่มีอะไรเลย มีแต่ใบ มีแต่ใบ
เดี๋ยวรอให้ลูกพูดจบก่อน มามาเร็ว จุดเดียว
เซลฟี
มันจะเห็นข้างหลังอะวิวสวยที่สุด
่
นี่จบไปแล้วหนึ่งโซน
ใช่คะ
<laughs> เมื่อ่กี้ที่ถ่ายให้ดู
ถ่ายเสร็จคนไม่กล้ามาเลยอะ
เราอยากรู้มากเลยอะว่า
คนถือร่มด้วย
ว่าคนที่เขาถ่ายรูปสวยๆอะเขาถ่ายยังไงให้มันสวย
เขาใส่แล้วก็ใส่กล้องไงแบบสีอ่ะ
ร้อนมาก
ใส่ใส่สีให้มันสวยอ่ะ
<laughs> แบบ มันร้อนสุดๆ
ก็ทำได้
แล้วมันก็แบบไม่มีอะไรเลย
มาปล่อยให้จะตาย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลองเดินไปอีกโซนหนึ่งกันว่ามันมีอะไร
วันเจ๊งจริงๆนะ
อืม
ไม่ได้บนที่ได้ฟังว่า มันไม่น่าจะรอด
นี่มันนู่นนู่น นี่ทำไมหัวมันฟูๆอ่ะ
บ่นละบ่นละ
<laughs>
บ่นละ
อ้าวนี่ไงมีเพื่อนมาแล้ว
มาเรียกเพื่อน
<laughs> อ๋อนู่นมียืนอยู่ตรงนู้นด้วยห่าน
ห่าน
น้องห่าน
มันบ่น
<laughs>
มีนกกระจอกเทศด้วยนะ เขาไม่
โอ้
กั้นด้วยนะ
นกกระจอกเทศก็มา
โอ้ว่าโฟน่าจะโดนมันถีบ
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วไม่มีกั้นด้วยนะ
เออเอาแล้ว
<laughs>
รีวิวที่จริงใจ
แต่ว่าเราไม่มีอาหารอะเราคงไม่น่าจะต้องกลัวอะไรละมั้ง
ถ้าโฟเดินเข้าไป
หลามั่งหลา
เนอะ
ป้าถ้าโฟเดินเข้าไป
มั่ง
<laughs>
อ่ะโดนถีบ ไปหาไปเลย
ไม่รู้ เดินนำ
มันก็มีหลายอย่างนะมีนกฮูกด้วย
เดินห่างๆโฟกเดี๋ยวมันวิ่งมา
เนี่ย นกฮูก
อาจจะกำลังมีปัญหา
แล้วก็มีพวกแก๊งแพะด้วย นี่ มันก็มีหลายอย่างนะ พระแพร
ไปเล่นไปเล่นกับห่านไหม
วันเดียว
เฮ้ยมันมีเป็ดสีนู้นด้วย สีดำ
ระวังเหยียบดินนะดินหรือ
น้องห่าน
นู่นมีเป็ดสีขาวดำ
อืม เออ <laughs> นี่ เขาบอกว่าอันนี้คือทางไปโดมสกายวอล์กทุกคน นี่มันคือโดมใหญ่ๆอันนี้ที่เราเห็นในรีวิว
ฮะ
มันคือโดมอันนี้
สกาวอล์ก
ที่เราเห็นในรีวิว
ได้
มันจะมีสกายวอล์กอยู่ข้างใน ไป ลองไปดูกัน ใจเย็นๆเข้าไว้ แล้วเดี๋ยวอากาศก็จะเย็นเอง ล้อเล่นแหละ ยังไงก็ร้อนอยู่ดี <laughs> ไป เข้าไปข้างในกัน
แต่ระวังโดนเซ็นเซอร์นะ โอเค อากาศร้อนมากนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ นี่
ฟ้าฝนเริ่มมา
ฟ้าฝนเหรอ อืม ฮัลโหลหน่อย
ฮัลโหลก็ say hi
โอเคทุกคน ที่นี่ประมาณนี้แหละ
ใช่ มันยังไม่ค่อยมีอะไรค่ะ เดี๋ยวรอมันปรับปรุงเสร็จก่อนเนาะ
ตอนนี้มันมีสองช้อยคือมันเปิดมานาน
กับ
แล้วกับมันกำลังจะตุยแล้ว
ไม่รู้เขา ไม่รู้เขาจะปรับปรุงไหม
<laughs> ไม่รู้จะออกหวยออกตรงไหน
อ่ะยังไม่แนะนำให้ตามละกันนะ วันเนี้ยนะวันเนี้ย
<laughs> อย่าเพิ่งมา รอให้มันดีกว่านี้ก่อนแล้วค่อยมานะทุกคน
รอปรับปรุงก่อนนะจ๊ะ
โอเค
<laughs> โอเค
เราปรับปรุงไปดูตามไปที่อื่นค่ะ
ไปที่อื่นดีกว่า ลุย
ถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ชื่อว่าหมู่บ้านช้างพัทยา
มากินข้าว
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะกินข้าวที่นี่ไหม เดี๋ยวดูอีกทีค่ะ ไป กำลังมาให้อาหารช้างกันนะคะ
นี่เราได้ตะกร้ามาแล้ว
นี่ ได้ตะกร้ามาแล้วกำลังเดินไป เห็นช้างอยู่ไกลๆ เห็นช้างอยู่ไกลๆตรงนั้น เราชอบช้างมาก นี่เดินมาก่อน
แมวหรือเสือดาว
แมวหรือเสือดาว
เสือลายแมว
เสือลายแมว
แมวเหรอ หลับปุ๋ยเลย มีกระต่ายด้วย อืม น่ารัก
เฮ้ยมีนก
มีลูกด้วยอ่ะ ต้องระวังนะ ตัวใหญ่มาก งายาว
สักครู่สักครู่ อ้าว
ช้างน่ารักมาก เพียบเลย ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลยดูสิ เขาต้องมีอายุมากแน่
เขาเข้าคิวดิ เขาเข้าคิวมาพาคนไป
ๆอ่า
ไปเดินเที่ยว
ไปเดิน
เดี๋ยวเรารอให้ช้างตัวนี้ต่อ นะไปแล้ว กินให้หมดเลย ไป คืนไหนล่ะเรา ไปล้างมือไหม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนไม่
<laughs> โอ้ย
เพราะว่าตัวเนี้ยดุ ใช่ดุเลย
ช้างน่ารักมาก ตัวใหญ่มากด้วย โอเคค่ะ จบจากคาเฟ่ เอ้ย จบจากตรงช้างแล้วนะ เราแวะมาให้อาหารช้างเฉยๆ ไม่ได้แวะคาเฟ่ ไปที่อื่นต่อ แต่
นี่มาแล้ว
เราวาร์ปมาจากช้างแล้วนะคะ
เรามาที่ร้านข้าวและร้าน
ร้านคุณคุณไหม
ร้านที่คุ้นเคย แก้วกะเพราปู
แก้วกะเพราปู อี พี ที่มาดูพลุ ลองย้อนไปดูได้
ใช่ ใช่เลย ร้านเดิม ไป เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารกันกินข้าว หิวแล้ว ไปกินข้าวกัน นี่เราสั่งไปเรียบร้อย อันนี้เมนูของร้าน จริงทุกคนเคยเห็นไปแล้วใน อี พี ดูพลุ แล้วก็อันนี้มันมีอีกอันนึงก๋วยเตี๋ยวนายต้นจะอยู่ตั้งข้างๆกัน ก็มีพวกก๋วยเตี๋ยวนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเราสั่งข้าวไปเรียบร้อยแล้ว รอกับข้าวมาเสิร์ฟ เตรียมไปกินข้าวกัน อิ่มแล้วครับ
เย้ อิ่มอร่อย
เป็นไงบ้าง
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม รีวิวสั้นๆ ตามมาทุกคน อันเนี้ย อันเนี้ยอร่อยจริง
อืม อันเนี้ยตามมาเลย
<laughs> เดี๋ยว
ตามมาเลยที่เนี้ย
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือแล้ว เดี๋ยวเราจะข้ามไปเกาะล้าน เดี๋ยวเราขับรถก่อน ไปเตรียมไปขึ้นเรือกันทุกคน พระแพรบ๊ายบายเร็ว
See you. โอเคค่ะ เรามารอซื้อตั๋วเรือนะคะ นี่ เรือสปีดโบ๊ทคนละร้อยห้าสิบบาท
จะทำอะไร
รอเวลา
รอเวลาไปขึ้นเรือ
ใช่ แดดช่ำ
เตรียม
ของ <laughs>
นี่ เดินไปขึ้นเรือกัน ตั๋วเบอร์สามสิบ
มีน้อง บัก
ไป เดินไปขึ้นเรือกันทุกคน นั่งสปีดโบ๊ทไปแบบซึมๆ นี่ เดี๋ยวนี้มันมีหลังคาแล้วนะ ใช่ ไม่ต้อง ไม่ต้องเดินให้แดดเลียแล้ว เราก็ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกัน ไป ลุย let's go
เตรียมตัวเดินทาง
ขึ้นเรือมาแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางได้
ไป เจอกันเกาะล้านค่ะ
It's not too late. It's not too late. I need you. It's not too late. It's not too late.
เราถึงแล้วนะคะ
ถึง
นั่งมาแป๊บเดียว
ฮัลโหลครับ
ยาเมาเรือไม่ออกฤทธิ์เลย
ครับผมถึงภารกิจห้าคน
ไปค่ะ โอเค รถของรีสอร์ทมารับเราแล้วนะคะ
ขึ้นมาแล้วครับ ไปที่รีสอร์ทกัน
เหนียวตัวมาก
ไป
เออ
มันร้อนไง
ไป อยู่ตั้งนานไม่เคยออกแดดเลย
เนี่ยอยู่ทุ่งขาวเนี่ย
หวัง
เราใช่
เราเคยมาที่ไหนที่รัก
ไม่เคย
ไม่
ไม่เราเอ้ย
เนี่ยนั่นคือเสม็ด
ไม่ใช่เราเคยนั่งเรือข้ามมาเอ้ยไม่ใช่เราไม่เคยแต่เราอยู่พัทยาแล้วเรานั่งเรือมาตรง
เกาะอะไรนะ
โดดร่มไง
ตึงตึงตึ
เราออกเรามาเล่น
ง
โดดร่มมัน
กิจกรรม
โอเคถึงแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คอินนะคะ
อยู่ตรงกลางทะเล
เนี่ยร้านมี Wi-Fi มี Wi-Fi มี Wi-Fi สนใจ
อันนี้เหตุการณ์แผ่นดินไหว
มีน้องหมาอยู่ คำดีไง ยัมมี่ไหม ไหน ชิม น้ำอะไร
อันชัน
ฟ้าน้ำ
อันชันมะนาวอันชันมะนาว มีมีหมา
จืดละ
อ่า ก็หยิบไป
นี่ค่ะ เราเก็บของเรียบร้อย ออกมาเดินเล่นเนาะ
เรามาเดินเล่น
รอบๆรอบๆที่พัก
อันนี้เราเดินมา
เราเดินมาตรงริมทะเล
อยู่
ริมจริง
แต่ว่าเราเล่นไม่ได้นะตรงเนี้ย
ๆ เว้ย
นี่
โอเค เดี๋ยวไปสำรวจตรงอื่นกันต่อนะคะ
บรรยากาศที่พักของเรา สวยงามมาก นี่
ตอนกับใช่ที่เคยทำ
นี่
นี่ด้านนี้ด้านนี้นี่สวยเลยมานี่
สวยมากรีสอร์ทที่นี่
ตั้งอะไรอยู่
เฮ้ยมารวมหมู่
นี่เราเดินมาริมทะเล
แถวแถวตรงที่พักนะคะ
ใช่ คือเหมือนมันเป็นที่พักติดติดกันสามสี่ที่เนาะ
แดดร่มแล้วแก
<laughs> แดดร่มลมตกก็ออกมาเดินริมทะเลนิดหน่อย นี่ พัทยาอยู่ฝั่งนู้นทุกคน <laughs>
ถึงเร็วมากประมาณสิบสิบนาทีก็ถึงแล้วมั้งไม่ถึงสิบห้านาทีอะ
ใช่ ว่องไวนะ
ว่องไวเพราะว่าแพรกินยาเมาเรือใช่ปะแต่ว่า <laughs> ไม่ไม่ช่วยอะไร
ยายังไม่ทันออกฤทธิ์เลย
ยาไม่ทันออกฤทธิ์เลย แต่คลื่นแรงนะคลื่นซึมซึมอยู่ มาดูน้ำทะเลกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวรอดูนะว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อ
คิดว่าบ้านมันนะ อยู่ไหนแล้ว อยู่ตรงหินนี่ เนี่ยมันเข้าเข้าซอกหินไปแล้ว
เมื่อกี้เราไปเดินเล่นกันมานะคะ ตอนนี้มานั่งพักแล้ว เราไปกินข้าวใช่ไหม
ใช่แล้ว
<laughs> นี่
นี่เราวาร์ปทุกคน ตอนนี้เรามาที่ร้านอาหารแล้ว
ใช่ค่ะ
รถของรีสอร์ทเรามาส่ง เราชื่อชื่อรอบนี้นะครัวเฉลียงลม เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ ไปดูว่าเรากินอะไรบ้าง
ไป
บาย
ก็เธอเป็นคนจัดกระเป๋า
นี่เมนูของที่ร้านนะ
นี่ไง อ่ะ ลอง
เห็นไหม นี่เมนูแนะนำ นี่ค่ะ เมนูแนะนำ โอ้ ไฟสลัว
ก็ดูมีหลายอย่างนะ เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อน เดี๋ยวรอดูว่าเราสั่งอะไรกันบ้าง ลุย
อาหารทะเลพวก
เมื่อกี้มีเล่นโชว์ไฟนิดนึงนะคะ เราก็เลยเดินไปดูมานิดหนึ่ง แบบว่านิดหนึ่ง โอเค เรากินเสร็จแล้วนะคะ จากร้านเมื่อกี้
กินข้าวเรียบร้อยร้านเฉลียงลมอร่อย
อร่อยเนาะ แล้วเราก็เดิน
หาหาของหวาน
หาของหวานเดินข้ามมาอยู่ที่ร้านชื่อว่าเอกเขนก
เอกเขนก
โอเค
ร้านข้างๆเลย
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ไป
ไป รอด้วย
อ๋อ เออมันเหมือนมีอยู่ว่าหรือว่ามันเติมได้อ๋อน่าจะท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้ง นี่สตรอเบอรี่ก็มี ไอ้นี่แตงโม สตรอเบอรี่
ยังไม่พร้อม
นั่งอยู่เด้ไม่ต้องรออย่างอื่น
มัวแต่คุยยังไม่ได้เตรียมความพร้อม
Happy Birthday ก่อนวันเกิดหนึ่งวัน
เดี๋ยวให้เจ้าของวันเกิดกิน
เออก็มัวแต่คุย โอเค
โอเค เมื่อกี้เรากลับมาจากของหวานแล้วเนาะ
ใช่ตอนนี้
Happy Birthday เฟิร์สล่วงหน้าก่อน <laughs> นิดนึง
<laughs> กลับมาที่พักแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปพักผ่อนแล้วทุกคนเพราะฉะนั้น
บาย
เจอกันพรุ่งนี้เช้า see you.
เจอกันพรุ่งนี้ Good morning เราออกมาเดินเล่นที่ทะเลตอนเช้านะคะ
Good morning เรา <laughs> ออกมาแล้วนี่
แดดฉ่ำ
อย่าไม่เชื่อว่าไม่อยู่บนทะเล อ้าวท่านี้ไม่ได้ <laughs> นี่อยู่ โอ้โห ร้อนมาก
เดี๋ยวรอดูว่าเราจะไปไหนกันต่อนะคะ เดี๋ยวเช็คเอาท์สิบเอ็ด
อ่า ใช่ เดี๋ยวรอกินข้าวเช้าก่อน ไป เดินเล่นได้ นี่ทุกคนข้าวเช้าเรามาเสิร์ฟแล้ว นี่มาดูข้าวเช้ากันดีกว่า ข้าวเช้าที่นี่มันจะไม่ไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์นะเขาจะมาเสิร์ฟให้ที่ห้องเลย อันนี้ก็มีชุด breakfast มีข้าวต้ม แล้วก็มีสลัดปูอัดผลไม้กาแฟน้ำส้มพานาคอตต้า โอ้โห เรียกว่ามาทุกภาคส่วน ไป เรากินข้าวเช้ากันดีกว่าจะได้ไปเตรียมตัวทำอย่างอื่นต่อ Let's go
เรากินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเช็คเอาท์สิบเอ็ดโมงแล้วเราก็จะข้ามเรือกลับฝั่ง อืมทาดา แดดช่ำ
นี่เราเช็คเอาท์แล้วนะ เดี๋ยวเรารอ
เรารอรถไปส่งเราที่ท่าเรือนะคะ
ใช
แล้วเราก็จะข้ามเกาะ
่ ข้ามกลับไปพัทยา
กลับไปพัทยา
ไปงั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัว บรรยากาศที่พักตอนช่วงเช้าเกือบเที่ยง อากาศเป็นอย่างไร ร้อนฉ่ำ <laughs> หันหน้าไปแล้วไม่พูดไม่คุยแล้วคนนู้น
ร้อนฉ่ำ แต่ก็สวยนะ
ไปเตรียมเช็คเอาท์กัน
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เรามารอขึ้นเรือกลับฝั่งแล้วเนาะ
ขึ้นเรือสปีดโบ๊ทนะ ซื้อตั๋วมาแล้ว เดี๋ยวเรากลับฝั่งไปพัทยากัน
ใช่ เจอกันฝั่งนู้น โอเคค่ะ กำลังเดินไปที่เรือนะคะ โอเค Let's go ออกเลยเหรอ ออกแล้วออกเลย <laughs> ไวมาก
ออกเลย ออกเลย คนครบออกเลย
ไปค่ะ ส้ม แบบแบบเอาเอาเด
จะถึงแล้วทุกคน
เดี๋ยวแพรไม่ได้ใส่เสียงหรอกมันดังกลับมาถึงฝั่งพัทยาแล้วค่ะ
กลับมาถึงแล้วด้วยความรวดเร็ว
ซึมซึมซึมมา
ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปไปเอารถกัน
ไป ไปค่ะ เรากำลังเดินไปนะคะ
เดินไปรถ
เดินไปรถ
ไปเอารถคืนก่อน
บาย
คนเพียบ
นี่ หลัง
ลมหลง
หลังจากเรา กลับมา
ถึงวัดพระใหญ่แล้วค่ะ
ใช่ เรามาวัดต่อ
ใช่ อากาศร้อนเหมือนเดิม
<laughs>
มาทำบุญนะ วันเกิดเฟิร์สพอดี
ใช่ นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปทำบุญข้างบน นี่เมื่อกี้เราไหว้พระด้านล่างนะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนกัน ไป
ไปค่ะ
จับมันมา แล้วก็เหมือนผูก สองชั้นผูกเหมือนผูกเชือกอ่ะ
แปลว่าโดนให้ใส่บ่อยเพราะใส่ผิดกฎวัดตลอด
เดินขึ้นไปข้างบนกันทุกคน องค์ใหญ่อยู่ข้างบน
เราขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะคะ เรามาทำบุญกันนะคะ จุดให้ด้วยค่ะ ได้ไหม ไปค่ะ น้องดับอยู่ดี เพราะว่า ลมแรง อ๋อ ไม่ดับ ปิ้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยนกกันนะคะ นี่
พาน้องให้กลับไปท่องโลก
ทำบุญ ให้น้องออกไปท่องเที่ยว <laughs> ไป
ออกไปท่องโลกนะ แล้วอย่ากลับมาอีกล่ะ ออกไปท่องโลกได้
ไปบิน ไปหลัดล้าที่อื่นก่อน
ไป อย่าไปใกล้สิ ไปใกล้ๆหน่อย
โอเค เรามาถึงร้านอาหารแล้วค่ะ
ค่ะ ถึงร้านอาหารแล้ว ส้มตำป้ามน ไม่ได้กินนานมาก มาอีกทีจำไม่ได้เลย ร้านเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเราสั่งอะไรมากินบ้าง พาแพรมากินครั้งแรก
ได้เลย
ลุย
ลุย โอเค เรากินเรียบร้อยแล้ว
อิ่มแล้วครับ
อร่อยมาก
อร่อย
มาตามกันได้นะคะ
ใช่
ไป
ส้มตำป้ามนนะทุกคน ตามมากินกันได้
เดี๋ยว ใช่ งั้นเราปิดคลิปเลยไหมวันนี้
ใช่ เราน่าจะเท่านี้แหละสำหรับพัทยารอบเกาะล้านรอบนี้เนอะ เดี๋ยวยังไงเราก็
ค่ะ
see you ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย